เอาแบบเอาให้มัน
อันนี้นะคะก็จะเป็น โลโก้ร้านอีฟ นะคะ แล้วก็จะเป็นกระปุกเท่านี้นะคะ30อันนี้คือกระปุกตัวอย่าง นี่เลย ประมาณนี้30นะคะ ใครสั่งเกิน5กระปุกนะคะ ส่งฟรีค่ะ
5กระปุกก็ส่งฟรี
บอกแล้ว สูตรผสมกันก็ได้คือผสมกันแบบ สมมติมีสูตรโซดาฟูฟ่องนะคะ2อันแล้วก็มัตตบะ3อันก็ส่งฟรีใช่ปะ เอฟ ใช่นะคะ นี่สไลม์ก็จะได้ประมาณนี้ เต็มนะคะ นี่คือกระปุกนะคะ เป็นสูตรโซดาฟูฟ่องค่ะ นี่คือสูตรมัตตบะนะคะ เดี๋ยว เนี่ย แป๊บนึง ต่อไปเป็นสูตรมัตตบะค่ะ
15หรอไม่แน่
อ้ามหยิบให้พี่อีฟเดี๋ยวใต้โต๊ะอ่ะอ้าม
ไม่เห็นไหมอ้าไม่มีน้ำใจไม่เคยหยิบ
เนี่ยใต้โต๊ะเนี่ย5 บาทตรงนั้น โอ้โหกว่าจะ
ตัวก็สั้นแขนก็สั้นขาก็สั้น สั้นทั้งตัวเลย
เขาเล่นไม่ค่อยเป็นน่ะแล้วเด็ก
ไม่เป็นอะไรอ้าเล่นเป็นแต่อ้ามาไม่โกง เอ้ย
อ้ามไม่ชอบเล่นน่ะเด็กใช่ไหม
อ้าเป็นคนขอหนูเล่นเอง
อ้ามติดมือนี่หว่าของมันไหนไม่ติด